สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง <laughs> นะ วันนี้นะครับผม ได้มาท่องเที่ยว ที่ไหนก็หญิง
ไหนก็
ที่ไหนก็หญิง เขาเรียกว่า
โอ้ยขาจะยิง
บ้านปางถ้ำเนาะ
บ้านต้มสา
บ้านซบสา ใกล้ใกล้ใกล้ๆกับปางถ้ำเนาะ
ใช่
มันเป็น
โอ้ยแม่ผมเปียก
แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เป็นลำธาร
อันนี้เห็นนางเงือกก็
เป็นลำธารที่
แต่ว่าพี่เสื้อแต่มด
ไหลมาจาก ลำธารลำห้วยธรรมชาตินะครับ จากปางถ้ำนะครับ อำเภอเชียงคำนะครับ ผมตำบลหนองลมเย็นเนาะนี่เนาะ
ตำบลหนองลมเย็น
เป็นตำบลหนองลมเย็นนะครับ ผม
ตำบลลมเย็น
อันนี้ผมได้
อำเภอเชียงคำ
มาแอลได้มาสัมผัสนะครับ สวยมากเลยครับน้ำกระใส โอ้โหบรรยากาศดีได้มากเลยนะครับ น้ำใส ไหลเย็น
นานแล้ว
นะครับ สถานที่ตรงนี้ ยังไม่ได้เปิดให้ท่องเที่ยวยังเป็นทางการนะครับ จะมีคน รู้แค่ กลุ่มน้อยๆนะครับกลุ่มที่อยู่แถวละแวกนี้นะครับ ในหมู่บ้านละแวกนี้ บรรยากาศนี่ดีมากเลยนะครับ วันนี้กับป๋าน้องพาแก้วมาเล่นน้ำเลยนะครับ
แก้วรีวิว แก้วรีวิวเลยลูก
กับน้องดิดได้นะครับเล่นน้ำ เล่นแบบมีความสุขนะครับ ลำธารนี่ ยาวนะครับ ยาว
ไหล
ตลอดเส้นนี่สวยงามมากนะครับน้ำใส
ไหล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  เดี๋ยวมา
รู้สึกมาครั้งนี้ก็ประทับใจเป็นแหล่งธรรมชาติจริงๆครับ ก็คือ ของทุกอย่าง แถวนี้ก็ยังมีขายนะครับ ผม แต่เขาก็สามารถซื้อเข้ามา
เดี๋ยวมันจะพาไปเล่นน้ำลึก
เตรียม ซื้อเตรียมเข้ามากินได้นะครับ ผม แต่ขอความกรุณา
ๆทุกคนเราจะพาทุกคนไปเล่นเราจะพาทุกคนไปเล่นน้ำตรงนั้น
ว่าจะได้ จ๊ะ
ไปเลย
เย็นก็ลูก
เย็นอยู่
พระแก้วชอบก็ลูก
จ้า
ชอบมากอ่ะ นี่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วซื้ออาหารเครื่องดื่มอะไรเข้ามาก็ขอความกรุณากินเสร็จแล้วก็
ต้องระวังด้วยนะเพราะว่ามันลื่น
กินเสร็จแล้วก็ขอให้ เก็บขยะเก็บขยะไปตัวนะครับ ไปทิ้งข้างนอก ติดไม้ เวลาที่ซื้อติดไม้ติดมือเข้ามา ก็เวลาออกไปก็ขอให้ เก็บกลับไปตัวนะครับ ไปทิ้งข้างนอกนะครับ
แล้วไปของ
ก็จะได้ มีสถานที่สวยๆแบบนี้ ของเขา แล้วก็ รักษาไว้ แบบ ยาวๆนะครับ รักษาไว้แบบ
ทุกคนมาเลย
ที่แบบเป็นธรรมชาติที่ เหมือนเดิมครับ
ไหนทุกคน
นี่ครับ ธรรมชาติจริงๆนะครับผม น้องพลอยแก้วก็เล่นน้ำแบบมีความสุขครับ แล้วก็ ที่ว่าแบบนี้นะครับขยะแบบนี้นะครับคือผมว่า ขอให้ทุกคนเก็บไปตัวเองนะครับกินแล้วแบบนี้กินไหนขวางหั่นนะครับผม มันจะทำให้คน ที่เข้ามาท่องเที่ยวหรือว่าเจ้าของพื้นที่แถวนี้เดือดร้อนนะครับ แล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวที่หลังก็จะมีโอกาสได้เข้ามานะครับเพราะว่าเปิ้นจะ ปิดสถานที่แห่งนี้ไปเลยเพราะว่ามันทำให้สกปรกนะครับ เกิดการสกปรก ในบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกันนะครับผม ช่วยกันล่ะทุกอย่างมันก็จะ ดีๆตามกันมานะครับ สถานที่แหล่งนี้สามารถ ขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะครับในช่วงหน้าร้อน ทำให้เศรษฐกิจแถวนี้ดีขึ้นได้เลยนะครับถ้าคนมาแอวกันนักๆนะครับ ขอความร่วมมือกับ ทุกท่านด้วยนะครับที่อยากมาเที่ยวที่นี่หรือว่า มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะครับ ประทับใจครับมาครั้งนี้ สวยงามครับสวยงาม อันนี้กับสาวๆจากซบสาครับสาวๆจากซบสา อันนี้ก็สามารถพาครอบครัวมาเที่ยวกันได้ครับผม แต่ ซื้ออาหารเครื่องดื่มเข้ามาได้แต่ก็ เวลา กินแล้วก็ต้องเก็บขยะกลับบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็อยากแชร์ ที่ท่องเที่ยวที่ใหม่นะครับ ของบ้านซบสานะครับใกล้กับบ้านปางถ้ำ อำเภอเชียงคำนะครับตำบลลมเย็นนะครับผม
พอมาทำงานพอวันพุธนะเหลือวันทำงาน
ป่ะยกแก้วหม้อได้ป่ะ ยกแก้วงานได้ป่ะ โอเคครับ วันนี้กับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
<laughs> เอาล่ะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับผม
ช่องอะไร
ช่อง
คลิปหน้าจะไปแอลที่ไหน
ช่องพาแก้วรีวิว
อ๋อ
มาใจ
โอเคค่ะ ช่องพระแก้วรีวิวใช่ไหมคะ
เบียร์อะไรอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนใหม่แล้วอ๋อโอเค พายแก้วรีวิว
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเขาจะป้าไปแอลที่ไหนกันแฮมติดตามชมกันได้นะครับผม
ตัวหน้าเหรอ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง <laughs> โอเค เลยครับ สวัสดีครับ